ธนาคาร Land and House นะครับ ออกแคมเปญบัญชีเงินฝากเดือนเมษายน 2568 นะครับ กับบัญชีออมทรัพย์ดิจิทัล B-You Max ให้อัตราดอกเบี้ยสูงสุดถึง 3% นะครับ ฝากผ่านแอป LHBU พิเศษสำหรับลูกค้าใหม่นะครับ ก็รับอัตราดอกเบี้ยและของสมนาคุณไปเลยนะครับ ตัวนี้สำหรับยอดเงินฝากไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ เปิดบัญชีขั้นต่ำ 500 บาทผ่านแอป LHBU เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ รายละเอียดเงื่อนไขผลิตภัณฑ์นะครับ ตัวบัญชี B-You Max นะครับ ผ่านแอป LHBU เงื่อนไขผลิตภัณฑ์ได้แก่ 1. สำหรับบุคคลธรรมดาสัญชาติไทย มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป และ 1.1 ไม่เคยมีผลิตภัณฑ์ใดๆกับทางธนาคารมาก่อน เป็นลูกค้า New CIF นะครับ หรือลูกค้าที่เคยมีผลิตภัณฑ์กับธนาคาร และได้ปิดบัญชีทุกผลิตภัณฑ์กับธนาคารแล้วนะวันที่ 31 ธันวาคม 2567 2. เปิดบัญชีในนามบุคคลธรรมดา ไม่สามารถเปิดบัญชีร่วมได้ 3. ลูกค้า 1 รายสามารถเปิดบัญชีได้ 1 บัญชี และต้องสมัครผ่าน LHBU นะครับ Mobile Banking Application เท่านั้น 4. จำนวนเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง 500 บาท และต้องฝากเงินภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่เปิดบัญชี หากไม่มียอดเงินฝากตามที่ธนาคารกำหนด หรือยอดเงินฝากในบัญชีเป็นศูนย์ ธนาคารจะดำเนินการปิดบัญชีอัตโนมัติ 5. ไม่มีการกำหนดดำรงเงินฝากขั้นต่ำ 6. ต้องมีเบอร์โทรศัพท์และอีเมล address ในการสมัครเพื่อรับอีเมลแจ้งเตือน 7. สามารถเรียกดู statement ผ่าน Mobile Banking Application ได้ 8 สามารถใช้ร่วมกับบัญชีเดบิตทุกประเภทแบบไม่พิมพ์ชื่อบนหน้าบัตรได้ทุกสาขานะครับ บัตรเดบิตมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมรายปีและแลกเข้าตามประกาศของธนาคาร 9 สามารถผูกบัญชีคู่โอนได้ 10 สามารถเปิดบัญชีเงินฝากนะครับผ่านสาขาของธนาคารหรือช่องทางอื่นที่ธนาคารกำหนดไว้ 11 กรณีปิดบัญชีที่ธนาคารที่สาขาของธนาคาร ธนาคารจะทำรายการโอนเงินเข้าบัญชีชื่อเดียวกับบัญชีที่ปิดเท่านั้น 12 กรณีปิดบัญชีเงินฝากภายใน 6 เดือน นับจากวันที่เปิดบัญชีคิดค่าธรรมเนียม 100 บาท 13 ระยะเวลาการรับเปิดบัญชีตั้งแต่วันที่ 27 มกราคม 2568 เป็นต้นไปนะครับนะใครสนใจนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ พิเศษสุดสำหรับการเปิดบัญชีลูกค้าใหม่นะครับ ได้ดอกเบี้ยสูงสุดถึง 3% เลยทีเดียวนะครับ รับฝากได้ตั้งแต่วันที่ 27 มกราคม 2568 เป็นต้นไป หรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนั่นเองนะครับ ก่อนจากการขอข้อมูลจากธนาคาร Land and House จำกัดมหาชนณที่นี้เบอร์โทรศัพท์ 1327 นะครับ หรือโทรสาร 026777223 นะครับก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับจำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชม